อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบนะคะที่จะใช้ในการทำน้ำซุปนะคะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะซึ่งเราเรียกว่าน้ำเอ่อน้ำใสนะคะ ก็จะมีนะคะน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายห้าร้อยกรัมนะคะมีหัวไชเท้าหั่นแบบนี้ค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็กระดูกหมูนะคะกระดูกใช้ทำน้ำซุปนี่เราจะใช้ไปขาตั้งแล้วก็เล้งนะคะแต่จะเน้นไปที่เล้งเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะอันนี้เราใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ผงปรุงรสค่ะผงปรุงรสรสดีนะคะเราจะใส่ไปประมาณ หนึ่งกระบวยนะคะกระบวยนี้กระบวยขนาดประมาณสี่ สี่ เอ่อ สี่นิ้วคูณห้านิ้วนะคะหรือประมาณแปดช้อนโต๊ะนะคะ นี้นะคะแล้วก็มีรากผักชีกับ ต้นหอมนะคะบุบพอแตกนิดหน่อยนะคะประมาณอย่างละ เจ็ดแปด รากได้นะคะแล้วก็มีเกลือค่ะเกลือป่นเราจะใส่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะหรือประมาณสอง สองถุงครึ่งแบบนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซุปน้ำใสกันนะคะก็คืออีกช่องหนึ่งนะคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นน้ำซุปสำหรับทำต้มยำนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะใส่กระดูกหมูลงไปเหมือนกันค่ะ น้ำซุปช่องนี้นะคะขอเน้นไปที่กระดูกเล้งเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าเล้งเขาจะมีความ ทำให้น้ำซุปหวานกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ รสดีนะคะผงปรุงรสรสดีนะคะหนึ่งกระบวยนะคะหรือประมาณแปดช้อนโต๊ะนะคะ เกลือค่ะเกลือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะหรือประมาณสองห่อครึ่งนะคะ อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะคะเราจะใส่เกลือลงในช่องของช่องลวกเส้นนะคะลวกผักลวกอะไรเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้ผักบุ้งมันดำด้วยนะคะเติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นรากต้นหอมรากผักชีนะคะที่เราบุบๆนิดหน่อยนะคะใส่ลงไปเลย เพื่อเพิ่มความหวานให้น้ำซุปนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าค่ะหัวไชเท้าหั่นนะคะ หนึ่งกิโลนะคะอันนี้จะอันนี้ช่วยให้น้ำซุปหวานกลมกล่อมดีมากๆเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำซุปน้ำใสแล้วก็น้ำดำนะคะ แล้วเราก็จะต้มเคี่ยวต่อไปนะคะ ให้ทุกอย่าง มันกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ